สวัสดีค่ะทุกคนนี่เดี๋ยววันนี้จะพามาหาอะไรกินที่งานเทศกาลกินเจที่เมืองพัทยากันนะ จะบอกว่ามาตอนเย็นอ่ะคือคนเยอะมากแล้วปีนี้คือร้านค้าคึกคักเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูทีละร้านเลยว่ามีอะไรกินบ้าง
ไปนี่ฮะงานจะมีตั้งแต่วันที่12เอ้ยตั้งแต่วันที่2นะฮะถึงวันที่12ตุลานะร้านค้าคือเพียบเลยตอนนี้คนคือคึกคักสุดๆนะแม่
คือมาตอนเย็นอ่ะคนเยอะจริงเธอ
อันนี้จะเป็นร้านก๋วยจั๊บตำข้นนะฮะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะอันนี้เธอสั่งอะไรมาเป็นอะไรมา
สั่งเป็นบะหมี่เป็ดมาเธอดูน่ากินมาก
คนเลยแม่สั่งมาลองกินทุกอย่างยืนกินหน้าร้านทุกอย่างตอนนี้ <laughs> เธอลองกินเป็ดสิ texture รสชาติจะเป็นยังไงเป็ดเจฮะไปลุย เป็นไง
มันก็จะแบบนุ่มๆหนึบๆอ่ะเธอเนี่ย
ใช่ไหม เขาจะใส่เครื่องมาหลายอย่างนะมีเหมือนกระเพาะปลาด้วยไหมแล้วก็เป็นเกี๊ยวเนาะประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วก็เห็ดหอม
แต่หอมพะโล้นะ
ใช่
หอมเครื่องพะโล้ที่เขาใส่มาเนาะ
แล้วชอบมากดูนี่บะหมี่เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เธอ
ควันร้อน <laughs> ยืนกินแบบสดๆจริงๆเลย
แบบเรียวๆเลยไง
ไป เลยฮะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเธอกินซะพี่หิวไปด้วยเลย <laughs> ตอนนี้ ไปฮะเนื้อเป็ดเน้นๆ นี่จะบอกว่าจริงๆที่ร้านเขาจะมีเป็นพวกก๋วยจั๊บด้วยอันนี้เป็นเหมือนไส้หมูเนาะพี่เนาะไส้หมูเป็นไส้หมูเจนะทุกคนเลยมีเต้าหู้มีอะไรนะตรงนู้นเป็นอะไรจ๊ะพี่จ๋า
มีเป็ด
อันนี้เป็นเนื้อเป็ดอ๋อแต่ยังไม่ได้แล่ไม่ได้หั่นใช่ไหมฮะ แล่กระดูกแล้วเป็นเนื้อเน้นๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนโหน่ากินมากกระเพาะปลาอันนี้เป็นกระเพาะปลาเจให้ดูชิ้นนี่แบบนี้ฮะกระเพาะปลาเจยืนกินหน้าร้านเลยแม่
กระเพาะปลาเจ แล้วคือควันคือแบบท่วมๆเลยนะ
คนเยอะ <laughs>
อืม
เป็นไงแม่
เธอ
แซ่บปะ
เอาจริงไหม ไม่เหมือนอาหารเจเลย
เธอไม่เป่าเลย <laughs> ไม่ร้อนนะอันนี้ที่เราสั่งมานี่ถ้วยละ50
อ๋อ
บาทนะจ๊ะ มีเส้นมีหน่อไม้แล้วก็เป็นเหมือน กระเพาะปลาเป็นกระเพาะปลาเจเป็นชิ้นๆแบบนี้เนาะมันจะมีความหนุบๆเด้งๆเนาะแม่เนาะ
ใช่ มีความกรุบๆให้ได้เคี้ยว
เสียงมันจะดังๆหน่อยนะตอนนี้คนเยอะมากอันนี้เป็นบรรยากาศที่คนเขามารับเจ้าวันแรกไงคนจะเยอะแบบนี้เลย
ใช่คนเลยคึกคักมาก
ใช่อันนี้เป็นอะไรอะจ๊ะแม่
อันนี้น้ำยากะทิลูก
อ๋อขนมจีนน้ำยากะทิ
น้ำจีนน้ำยา
มีน้ำยาป่าด้วยจ้ะแม่เอาจานหนึ่งจ้ะแม่ผสมกันเลยจ้ะแม่จ๋า
แต่น้ำยาคุณแม่เขาคือข้นมากนะเธอดูดินี่ดู
ดูไม่ออกก็เป็นของเจเลยจริง
ใช่เอาจริงแล้วเมื่อกี้อย่างกระเพาะปลาคือรสจัดมากเลยนะเนี่ย
นะ นี่ฮะแล้วแต่คนจะปรุงแต่เนี้ยไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วเป็นขนมจีนมาข้นๆแล้ว
สั่งน้ำยาผสมมา
ใช่ นะฮะ ยืนโจ้อยู่หน้าร้านเลย
เออ กลิ่นน้ำยาชัดมากเหมือนเรากินแบบปกติเลย
อันนี้ก็คือจานละ50 บาทเหมือนกันนะแต่ผักอ่ะเขาจะให้หยิบได้เรื่อยๆไม่อั้นเนาะ
เราก็หยิบเอาเลยแล้วแต่เรากิน
ใช่ อันนี้เราหยิบมาแค่พอประมาณจี๊ดจ๊าดปะ
ใช่
ผสมกันให้ดูความข้นของน้ำยากันใกล้ๆเห็นปะ
แนะนำว่าให้กินน้ำยาผสมแซ่บมาก
นี่ฮะเขาจะชื่อร้าน
กินแล้วรวย
กินแล้วรวยแม่จ๋าชื่อร้านกินแล้วรวยเนาะ
รวยค่ะ
กินแล้วรวยกินแล้วรวยเฮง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 
เดี๋ยวไม่ทำอะไรแล้วเดี๋ยวกินของร้านแม่เพราะจะได้รวย
กินแล้วรวย
<laughs> อันนี้เป็นขนมแบบโบราณซึ่งเด็กสมัยนี้น่าจะไม่ค่อยรู้จักกันแล้ว
ใช่ให้ดูกัดให้ดูข้างในไส้หน่อย นี่ทอดมาใหม่ๆกรอบๆแม
อืม่ มันเป็นเหมือนเป็นแป้งอย่างเงี้ย
แล้วก็ข้างในเป็นเหมือนแบบเป็นงาเป็นมะพร้าวหรืออะไรพี่
ข้าวตอกน้ำตาลแดงค่ะ
ข้าวตอกน้ำตาลแดงเนี่ยเห็นปะคนรุ่นพี่ก็เริ่มไม่ค่อยรู้จักแล้วรู้ว่าเป็นขนมกงอย่างเดียว
อืม เนี่ยดู texture ข้างในเขา
นี่ให้ดูกันชัดๆนะฮะเป็นข้าวตอกน้ำตาลแดงทุกคนแล้วก็เป็นทอดเนาะพี่เนาะทอดมาแบบกรอบๆเลยนี่ชิ้นนึงก็ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
อืม
ผมเอาถุงนึงจ้ะพี่จ๋าแล้วก็พี่คิดตังค์ชิ้นนี้ไปด้วย <laughs> อันนี้เป็นขนมชะมดให้ดูอันนี้จะเป็นกลมๆแบบนี้นะฮะถ้าเป็นขนมกงจะเป็น
อ่ะ เป็นวงอย่างเงี้ย
รูๆ อันนี้เป็นอะไรนะ
ข้าวตอกกับน้ำตาล
ข้าวตอกน้ำตาลแดง
ข้าวตอกน้ำตาลแดงอ่ะอันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นมะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวกับงาดำโอเคค่ะ
โอเคไป เฮ้ยมันจะเหมือนความมันจะแน่นกว่าไหม
อืมอืม อืม เขาว่าอันนี้หอมกว่าส่วนตัวชอบนี้
ใช่ไหม
มันจะมีแบบกลิ่นหอมของมะพร้าวแล้วก็งาด้วย
อ่ะกิน
อืม
จวด ก็คือเดินกินทั้งงานแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้ไม่อ้วน
โอ้โหแม่บอกว่าวันนี้ไม่อ้วน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ลอยแล้วไม่อ้วน
เดี๋ยวกลับไปวิ่งอีก100 โล
<laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็คือเริ่มมืดแล้วนะคะทุกคนแต่คนยังแน่นอยู่เลยเนาะแม่เนาะ
เอาจริงวันนี้อาจจะถ่ายให้ดูได้ไม่ครบทุกร้านนะเพราะแต่ละร้านนะคิวเยอะมากเดี๋ยวเราแบบไปหาร้านกินสัก2-3 ร้านเนาะแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกดีกว่า
เอาสวัสดีครับผม
มาเจอพี่ชาย
โอ้มันจ้าซะเหลือเกิน เอาสปอตไลท์มาถ่ายอย่างนี้เลยเนี่ย
<laughs> แสงดีแสงดีเอาป้อนพี่แมงกีก่อน
ว่าพี่แบงกี้ก่อน
กี่ว่าลดหุ่นนะเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย
อ๋อ
ลดหุ่นอยู่ใช่ไหม
ลดยังไงวะเนี่ยมันบวมขึ้น
ลดยังไงก็ไม่รู้นะบวมกว่าเดิมอีก
ไหน นี่คืออะไร
อันนี้คือกุ้ยช่ายทอดแบบกรอบๆร้อนๆ
กุ้ยช่ายทอดกุ้ยช่ายทอด เพิ่งขึ้นจากเตาเลยเพื่อนเลย
เฮ้ย แป้งไว้อ่ะ
<laughs> ร้อนร้อน ร้อนจริงไม่มีน้ำให้กินด้วย
อันนี้คือ feel แบบถ้าใครเป็นหวัดอยู่ก็คือหายเลยลวกคอไปเลย
ร้อนจริงร้อนจริง
มันลงคอ ร้อนลงคอเลยอ่ะ
ลิ้นสู้
แต่อร่อยนะ
เหมือนแบบเก็บกดไม่ได้กินแป้งมานานอ่ะวันนี้จัดไม่หยุดเลยนี่
อันนี้เป็นอะไรแม่
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดเส้นใหญ่
เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบแห้งๆเนาะแม่เนาะ
ใช
จะราด่น้ำพะโล้นะฮะแล้วก็จะมีเป็นหน่อไม้กับอะไรนะเต้าหู้
ใส่หน่อไม้ใส่เต้าหู้มา
ใส่ไชโป๊อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่อันนี้ feel เหมือนเขาราดซีอิ๊วดำเธอ
ประมาณนี้ มาเอ้ยน้ำพะโล้เลยเมื่อกี้พี่เขาบอก
อ๋อเหรออ๋อโอเคมา
ใช่ใช่ ไปไหนฮะเหมือนหมูแดงเลยแม่ไปฮะ
ใช่
เป็นไง <laughs> ใส่บวบหายเลยเพื่อน
โดดโคตรเก่งเลยแม่นี่เรื่องแม่นี่แม่นะครับเนี่ย
<laughs> แม่
แม่แจ่มนะ
แม่แจ่มแม่แจ่ม
ทองนี่กี่บาท
เคมได้นี้ขายได้ไม่ปลอมไม่ปลอม
อ๋ อไม่ปลอมไม่ปลอมนะโอเค
ไม่ปลอมต้องกระดกลิ้นด้วย
ขอลองจับได้ไหม
จับเอ้ยเดี๋ยว
อย่าจับแรงเดี๋ยวหลุด <laughs> เดี๋ยวเสียวอย่าจับแรง
มาฮะ
ยืนกินน้ำโรงเจเลยทุกคน โอ้ยอันนี้ก็บวบเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
แข็ง
น้ำมะโล้เขาดีนะ
ใช่บอกแล้ว
เออ
หอมไม่หวานไป
ของดีของดี อื้อหือบวบที่หายเลยเป็นไงแม่
ของดีก็คือแวะมาลองกันได้รีบมานะเพราะว่าเดี๋ยวหมดเนี่ยดูแย่งกันกินแล้วนะ
เออ หมด เดี๋ยวหมดก็ไม่ใช่หมดแล้วตอนเนี้ย
เนี่ยหมดแล้วไม่แบ่งเลย
อันนี้ร้านเก่าแก่นะครับตำนานมากป้าตาเจ้าเก่าอยู่ตรงนี้ประจำนะครับผมป้าตาอันนี้เขาเรียกว่า โดนัทโบราณขนมวง
ใช่เป็นขนมวงแบบหน้าแบบน้ำตาลกับหน้างาอะไรพวกนี้
ใช่เขาเรียกว่าขนมโดนัทโบราณเนี่ยคุณป้าจะจิ้มให้ดูสดๆคุณป้า
ใช่ นี่ที่เห็นทอดอยู่นี่นะฮะคือทำกันสดๆอยู่ตรงนี้เลยปั้นแป้งอยู่ตรงนี้เลย
นี่ดูป้าตา
แล้วก็ทอดตรงนี้อันนี้จะจิ้มน้ำตาลเหรอจ๊ะแม่
อ๋อนี่ไง
อันนี้เป็นน้ำตาลเหรอจ๊ะแม่
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลแล้วก็จะมีเป็นหน้าอะไรบ้างจ๊ะป้า
หน้างาหน้าถั่วงาดำงาขาวชิมเลยจ้า
อ่ะ
ขอบคุณมากครับคุณป้าร้อนๆเลยมาที่แจ่มมา
ไส้อะไร
แป้ง
อันนี้
น้องหยาง
งาดำ
เป็นงาดำ
ของพี่ชอบกินถั่วนี่ครับ
งาดำ
นี่หูยฉ่ำมาก
ถั่วขาวใช่ไหมไม่ใช่ถั่วดำใช่ไหม
ถั่วลิสงเนี่ยครับ
ชอบถั่วอะไร
ถั่วลิสงครับผม
โอเค
เอามา
เอาไป
เอาชนหน่อย
จอน
มาฮะ
เออ อุ้ยกรอบว่ะ
กรอบจริง
โอ้ก็กรอบ
เสี
ให้ร้องไง
ยงคือกรอบมาข้างนอกเลย
texture ข้างในก็คือฟูกรอบแบบนี้เลย
กรอบมาก
นะ อันนี้รสชาติออกเป็นไงเพื่อน
กรอบๆมันเหมือนจะหวานนะแต่มันไม่ได้หวานขนาดนั้นอ่ะ
อันงาดำเงี้ยก็คือหอมงาเลย
อุ้ยกรอบนอก
น้ำ เราใช้หัวกะทิสดไม่
อ๋อ
ผสมน้ำหัวกะทิล้วนๆเลย
อ๋อคุณป้าบอกว่าให้หัวกะทิล้วนๆ
อ๋อ
ไม่ผสมน้ำเคี่ยวให้มันเป็นน้ำตาล
อ๋อ อ๋อ
ก็จะบอกว่าเป็นขนมที่เหมือนแบบคนตั้งตารอเทศกาลกินเจมาก
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยมาก
ใช่ อันนี้เป็นงาขาว <laughs> จวด
อร่อย
โอ้เสียงมันกรอบจริงว่ะ
โอ้โห
คนมาก
ของเรากินไม่ติดฟัน
ใช่มาก
คลัก
ไม่ติดฟันเลย
กินเลยเดียว
<laughs> ป้าบอกไม่ติดบัตร
รอเลยเลย
แต่ทุกคนถ้าใครอยากตามมาซื้ออาหารเจก็คือแวะกันมาได้เลยนะงานเขามีถึงวันที่12ตุลาเลยเนาะเขาก็จะเริ่มขายกันตั้งแต่บางร้านก็ขายตั้งแต่เช้าเลยเช้ายันมืดเลยเนาะ
ใช่ ใช่มาตอนเย็นๆคนจะเยอะหน่อยวันนี้วันรับเจ้าด้วย
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ
โรงเจนาเกลือปักพิกัดมาได้เลย
ปักพิกัดมาได้เลยแนะนำว่าให้เอามอไซค์มาเพราะว่าที่จอดรถหายากมาก
<laughs> ไอ้คือโชว์ความกรอบไอ้โชว์ความกรอบ
ใครมาไม่รู้ใส่พิกัดไว้ให้ได้หมดแล้วกันเดี๋ยวพาพี่แบงค์ไปกินต่อก่อนดูถ้าจะไม่อิ่ม
<laughs> หิวอ่ะเพื่อน
เพิ่งมาหิวมาก
<laughs> เพิ่งมาของกำลังขึ้น
อันนี้ขนาดบอกว่าลดน้ำหนักอยู่นะแต่ดูดิอัดแป้งอัดน้ำตาลใหญ่เลย
เออ
เพิ่งมานี่ได้กินแต่น้ำตาล น้ำตาลกับแป้ง
<laughs> แล้วยังไม่ได้กินน้ำเลยสักอึกเลยล่ะ
อันนี้เราก็ไม่ได้กินเหมือนกันเดินยาวเวอร์
เอาไปบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วู้ฮู้